สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้มาพบกับ รถ
ตัวใหม่ใช่
GR ตัวใหม่
จะบอกว่าตัวใหม่เลยก็ไม่ซะทีเดียวนะคะตัวนี้นะคะพี่โจ้ขาเป็นตัว
ครับผม ปรับปรุงใหม่
ใช่ค่ะตัวล่าสุดนะคะ
นะครับ เขามีชื่อรุ่นว่าอะไรครับน้องอ้อ
Corolla Cross GR Sport
โอ้ยสุดยอดครับผม
ตัวนี้นะคะพี่โจ้ก็คือมีการเปิดตัวไปแล้วนะคะ
ครับ ครับผม
สดๆใหม่ๆนะคะที่งาน Motor Expo
ใช่ครับ
ส่วนเรานะคะโตโยต้ากรุงไทยไม่พลาดนะคะรถตัวใหม่รถรุ่นใหม่ปรับปรุงใหม่
นะครับ ครับ ครับ ก็เอามาให้
เราต้องนำมาจอดตรงนี้เลยนะคะเป็นตัวเป็นๆเป็นตัวแบบสัมผัสได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่แล้วครับ ใช่ครับ ใช่ครับสำหรับลูกค้าคนไหนนะครับ ที่ไม่ได้ไปดูในงานมอเตอร์โชว์ก็มาดูที่โตโยต้ากรุงไทยได้ครับผม
ใช่ ใช่ค่ะ เข้ามาได้เลยนะคะที่โตโยต้าไทยวันนี้เอามาจอดตรงนี้ให้ลูกค้าได้สัมผัสแล้วนะคะ
ครับผม สุดยอดครับสุดยอด
อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะอ้อกับพี่โจนะคะวันนี้จะพามาชมนะคะว่า
ครับ มีอะไรเปลี่ยนใหม่มั่งเนาะที่มันปรั่บปรุงมามีอะไรบ้างนะครับสำหรับรุ่น GR Sport เนาะ
ใช ใช่ค่ะ สวยตรงไหนนะทำไมลูกค้าลุมจังเลยที่งานมอเตอร์โชว์ที่เข้าไปไม่ถึงเลยนะคะ
ครับ ครับผม ใช่ครับ
อ่ะ ข้างๆอ้อเลยค่ะพี่โจ
ครับผม
อ้อขอความแตกต่างของตัวนี้หน่อยค่ะตัวรุ่น GR
ใช่แล้วครับใช่แล้วครับ ก็คือน้องอ้อชี้ไปตรงนั้นเลย
ตรงนี้
นะครับสำหรับตัวกระจังหน้าใหม่นะครับผมเป็นแบบเงานะครับผม GR Sport นะครับกันชนหน้าใหม่ด้วยนะครับ
ค่ะ สวยมาก กันชนด้วยนะคะสวยมากนะคะซึ่งมันรับกันมากนะคะทั้งสองอันนี้
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับและลงมาด้านล่างก็จะมีสเกิร์ต
ตัวนี้นะคะ
ใช่แล้วครับ ตกแต่งใหม่เลยนะครับ
ข้างหน้านะคะ
ทำให้ดูสวยขึ้นนะครับ
สวยมากนะคะตัวนี้
ใช่ครับดูมิติของตัวรถมากขึ้น
โอเคต่อเลยค่ะพี่โจ้ขา
ครับล้อจะเป็นล้อตัวใหม่เลยนะครับ เป็นล้อขอบ 18 นิ้วนะครับ
ตรงนี้นะคะ
GR Sport นะครับ รุ่นดำเงาเลย
สวยมากนะคะตรงนี้
ครับเป็นแบบ two-tone ครับ ขอบ 18 เนาะ
ค่ะ
ดุดันเนาะ นะครับ แล้วมาเลยมาด้านข้างนะครับก็มีชุดแต่งเป็นชุดสเกิร์ตข้างนะครับ
ตัวนี้ค่ะ
เป็นชุดสเกิร์ตข้าง GR นะครับ เอกลักษณ์เฉพาะตัวของตัว GR โดยเฉพาะเลย
สุดยอดสวยมากค่ะพอมาข้างหลังนะคะก็คือจะสังเกตเห็นง่ายๆอ้อสังเกตเห็นว่าตัวนี้ก็คือเพิ่มเติมเข้ามาอีกเหมือนกันนะคะตัวเดิมไม่มีนะคะจะเป็นตัวนี้ค่ะพี่โจค่ะ
นะครับ ครับผม ใช่ครับ ใช่แล้วครับ เป็นสเกิร์ตหลังนะครับผม
ที่สำคัญ
ครับน้องอ้อ
ต้องตาอ้อมากๆก็คือจะเป็นตัวโลโก้ใช่ไหมคะ
คืออะไรเหรอ โลโก้ GR ดำดำแดงเลยใช่ไหม
ใช่ตรงนี้เลยค่ะ
GR Sport โอ้โคตรสวยเลยนะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้เฉพาะรุ่นนะคะก็คือ
ใช่แล้วครับ เป็นสัญลักษณ์เฉพาะรุ่น
Limited ใช่ไหม
ใช่ไหม ทำมาเฉพาะรุ่นนี้เลยโดยเฉพาะสเกิร์ตหลังนะครับ เป็นกันชนท้ายนะครับ แบบใหม่เลยเนาะมีเฉพาะรุ่น GR Sport เท่านั้นนะครับผมสำหรับรุ่นนี้ น้องอ้อครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ไฟท้ายแบบใหม่นะครับ ดูแบบโอ้โหดุดันเป็นโอ้โหแบบตัวนี้เนาะใหม่ที่พิเศษสุดเลยก็มีในส่วนของตัว
ตรงนี้
คิ้วที่เป็นสีดำตัดกับตัวไฟ
ตรงนี้ใช่ไหมคะโหสวยมาก
ใช่ครับให้อารมณ์ดุดันมากครับ ตัวนี้
อ๋อว่าถ้าเกิดว่าขับรถ
กลางคืน
ข้างหลังมาคืองงนะว่าแบบอุ๊ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ใช่ไหม ใช่ไหมครับ
พิเศษมากค่ะตัวนี้นะคะตัว GR
แล้วมันดูแบบ ดุดุนิดนึงอ่ะให้อารมณ์แบบดุดันนะครับ
ใช่ค่ะ
มันรับกับตัวสเกิร์ตมาก
พี่โจ้ขาแล้วก็เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมคะก็คือจะเป็นตัวหลังคาดำใช่ไหมเอ่ย
จ๋า ครับ ใช่ครับเป็นหลังคาดำเฉพาะรุ่นของตัว GR โดยเฉพาะเลยนะครับ น้องอ้อครับแล้วก็เดี๋ยวพี่พามาดูภายในเนาะสำหรับตัวนี้นะครับน้องอ้อก็นั่งอยู่กับพวงมาลัยตัวใหม่เลยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ piano black นะครับผม
ได้ค่ะ สวยมาก คือจะมีตัวขีดตรงนี้นะคะ ใช่ไหมคะพี่โจ
ใช่ครับ เป็นดำเงาครับมันจะทำให้ดูสวยดูหรู
สวยมากๆค่ะ
มากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ
ด้านข้างนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวคอนโซลแบบใหม่แบบ piano black เหมือนกัน
ก็คือจะ
นะครับมันจะได้อารมณ์แบบดำเงา
ค่ะก็คือจะยาวมาจากทางด้าน
สวยหรู ใช่ครับ
ซ้าย
ใช่ครับเป็นขอบตัดด้วยเงิน
สุดมาหาขวาสุด
มันค่อนข้างสวยมากๆเลยครับน้องอ้อพอลงมาด้านล่างนะครับน้องอ้อจะเห็นหัวเกียร์นะครับตัวนี้
ตรงนี้ ค่ะ
นะครับจะเป็นหัวเกียร์แบบใหม่นะครับผม
ค่อนข้างที่จะจับแล้วก็กระชับมือมากค่ะ
หุ้มแบบ GR Sport โดยเฉพาะเลยนะครับใช่แล้วครับเบาะดีไซน์พิเศษนะครับสำหรับสัญลักษณ์รุ่น
ตรงนี้นะคะ ค่ะ
GR โดยเฉพาะเลยนะครับจะมีเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะครับน้องอ้อนะครับรุ่นนี้เฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นเลย
สวยมากเลยค่ะ ก็คือจะมีตรงนี้เนาะนี่ค่ะ
ใช่ครับ สำหรับใครที่ซื้อไปเนี่ยโอ้โหรับรองว่า
Limited Edition
ใช่ครับผม
<laughs> เอ๊ะพี่โจ้ค่ะแวะตรงนี้นิดนึง
จ๋า ครับ
เอ๊ะมีซันรูฟด้วย
ใช่ครับรุ่นนี้
ก็คือตัวซันรูฟเนี่ยมีเหมือนตัวท็อปเลยเนาะ
ใช่ครับ
รุ่นที่ปรับปรุงตัว GR ก็คือมีซันรูฟเหมือนกัน
ใช่แล้วครับ
พี่โจ้ขา
ครับผม
มันมีปุ่ม push start ด้วยนี่คะ
โอ้แล้วมันเป็นสัญลักษณ์อะไรครับเนี่ยน้องอ้อ
ตรงนี้ก็คือปุ่ม push start นะคะ ก็คือจะเป็นรุ่นเฉพาะรุ่นของเขาเลย ก็คือจะมีสัญลักษณ์ของคำว่า GR ด้วยนะคะ
โหสวยมากเลยเนาะ
ตรงนี้
กระจกมองข้างนะครับจะเป็นในส่วนของตัวสีดำเงานะครับเป็นรุ่น GR Sport โดยเฉพาะเลยนะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นเลย
อีกหนึ่งอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ของ GR
ใช่แล้วครับ
ค่ะ โดยรวมๆแล้วก็คือ GR เนี่ยก็คือ สปอร์ตน่าขับน่าใช้นะคะก็
ใช่แล้ว
คร่าวๆนะคะ เราสองคนก็คือจะให้ชมภายนอกส่วนว่าระบบที่เพิ่มเติมเข้ามามันมีมากกว่านั้นอยู่แล้วนะคะก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
อยากจะเรียนเชิญลูกค้านะคะที่สนใจในรุ่นนะคะ
ทุกท่าน ครับ
ตัว GR Sport นะคะที่พอไปถึงงานเนี่ยอาจจะเข้าไม่ถึงเนาะเพราะลูกค้าค่อนข้างให้ความสนใจค่อนข้างเยอะนะคะก็มาชมรถตัวจริงที่โตโยต้ากรุงไทยได้เลยค่ะ
ครับผม ใช่ครับ ใช่แล้ว แต่จริงๆคิวเราเนี่ยก็เป็นหมื่นเป็นแสนเหมือนกันแต่ว่าเราพิเศษสำหรับเพจโตโยต้ากรุงไทย่นะครับผมครับผม
ใช่ไหม ใช ค่ะนอกจากจะเป็นรถตัวปรับปรุงใหม่ รถตัวใหม่นะคะ
ใช่แล้ว
แคมเปญของเรานะคะ ก็มีให้เหมือนเดิม มีให้เหมือนกันนะคะ
สุดยอดเลยครับ
เริ่มต้นที่
ดอกเบี้ย 1.19 นะครับผมสำหรับลูกค้า
ใช่ค่ะดาวหรือดาว 0% ได้ด้วย
หรือดาว 0% แล้วไม่มีคนค้ำประกันครับผม
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่สำคัญคนค้ำไม่มีนะ
โอ้อัน
ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งต่างหากใช่เพราะว่าใครจะมาค้ำให้เราอะเนาะ
นี้ตื่นเต้น อันนี้ตื่นเต้น ใช่ค่ะ
นะครับซื้อคนเดียวเลยดีกว่านะครับสบาย
ไม่ยุ่งยากนะคะก็ Corolla Cross นะคะ
ใช่แล้วครับ
รุ่น GR Sport ดาวเริ่มต้นที่
ใช่ครับ
0% นะคะ
ครับ
หรือเลือกรับดอกเบี้ยเพียง 1.19 เท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วครับผม
อ่ะ
สำหรับวันนี้
ก็เท่านี้ดีกว่าเดี๋ยวอยากจะให้เข้ามาชมรถตัวเป็นๆตัวจริงๆที่ Showroom นะคะอ่ะ
ใช่ ใช่แล้วครับใช่แล้ว
โอเค งั้นก็วันนี้อ้อกับพี่โจก็ลาเท่านี้รอต้อนรับท่านผู้ชม แล้วก็รอต้อนรับลูกค้านะคะ ทุกท่านที่ Showroom โตโยต้ากรุงไทยค่ะ
ครับ ใช่ครับสำหรับเบอร์ติดต่อนะครับก็เป็นเบอร์ด้านล่างนี้เลยเนาะ
ใช่
025109999 สำหรับด้านล่างนี้เลยเนาะ
9999 ใช่ค่ะ
นะครับ